เรียนคณะกรรมการ กระผมนายอลงกรณ์ ระวังชัยสงฆ์ ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการ ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่การสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนเชียงคาน อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภู โดยกระผมนะครับได้เสนอขอเลื่อนวิทยฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศครับ บริบทโรงเรียนเชียงคานนะครับ โรงเรียนเชียงคานเป็นโรงเรียนที่มีขนาดใหญ่พิเศษนะครับ เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะครับ ปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 1,719 คนนะครับ ซึ่งโรงเรียนเชียงคานเนี่ยเป็นโรงเรียนที่มีขนาดใหญ่ ดังนั้น ในแต่ละชั้นเรียนนะครับ จะเป็นชั้นเรียนที่มีขนาดใหญ่เช่นเดียวกัน นักเรียนโดยเฉลี่ยก็คือประมาณ 40 คนนะครับ อีกอย่างนะครับ โรงเรียนเชียงคานตั้งอยู่ในเมืองที่เป็นเมืองเศรษฐกิจนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ และมีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมครับ สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจนะครับ ที่เกิดขึ้นในการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับ พบว่านะครับนักเรียนมีปัญหาด้านการจดจำคำศัพท์นะครับ การอ่านออกเสียงคำศัพท์ การเขียนประโยคภาษาอังกฤษ และการสื่อสารภาษาอังกฤษครับ เนื่องจากนักเรียนเนี่ยจำคำศัพท์ได้ในปริมาณที่น้อยมากนะครับ จึงไม่สามารถนำคำศัพท์เหล่านั้นเนี่ยไปประกอบเป็นประโยคเพื่อใช้ในการสื่อสารได้ อีกอย่างนะครับนักเรียนขาดความมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษเป็นตัวสื่อสารนะครับ เพราะนักเรียนเนี่ยคิดว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากนะครับ และเขินอายเวลาพูดนะครับ จากปัญหาดังกล่าวนะครับ กระผมนะครับจึงได้ปรึกษาหารือนะครับ เข้าร่วมการประชุม PLC กับคุณครูในกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศนะครับ เพื่อหาแนวทางแก้ไข หากิจกรรมต่างๆ มากระตุ้นนักเรียนหาแนวทางใหม่ๆ เทคนิคใหม่ๆ ในการสอนนะครับ มากระตุ้นนักเรียนให้ผลการเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนเนี่ยสูงขึ้นนะครับ และนักเรียนสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจ สนุกสนานไปกับการเรียนรายวิชาภาษาอังกฤษครับ ซึ่งจากที่กระผมได้มีการระดมความคิดนะครับ มีการสะท้อนผลแล้วก็มีการสรุปผลเนี่ย กระผมจึงได้คิดนะครับ เอาเกมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการเรียนการสอนและกิจกรรมนะครับ โดยที่ไม่ให้นักเรียนเป็นฝ่ายนั่งเรียนอยู่อย่างเดียวนะครับ เราจะใช้สื่อใช้เกม ใช้เพลงนะครับ มากระตุ้นนักเรียนให้มีส่วนร่วมในการเรียนครับ โดยเกมและเพลงเนี่ยสื่อเนี่ยเราจะเน้นไปในส่วนของที่กำลังเป็นที่นิยมในปัจจุบันที่นักเรียนรู้จักนะครับ อย่างเช่นเพลงก็จะเป็นเพลงใหม่ๆนะครับ กิจกรรมก็เป็นกิจกรรมที่นักเรียนไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ จะทำให้นักเรียนนะครับเกิด ความที่อยากจะเรียนนะครับ เกิดความสนใจนะครับในกิจกรรมที่ครูได้จัดให้ครับ ซึ่งกิจกรรมนะครับการเรียนการสอนจะมีอยู่ดังนี้นะครับ ขั้นที่ 1 ขั้น warm up นะครับ เป็นขั้นของการกระตุ้นนะครับ ทบทวนความรู้พื้นฐานให้กับนักเรียนนะครับ โดยครูจะนำเอากิจกรรมที่กล่าวมานะครับ คือกิจกรรม Music Trivia นะครับ กิจกรรมเนี้ยเป็นกิจกรรมที่ประยุกต์นะครับนำเอารายการทีวีรายการหนึ่งนะครับ ที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันคือรายการ The Wall Song ร้องข้ามกำแพงเนี่ยมาปรับใช้เป็นกิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียนนะครับ โดยครูจะเปิดเพลงให้นักเรียนฟังนะครับ เพลงอาจจะเป็นเพลงที่เป็นเพลงที่ทั่วไปนะครับ เพลงที่กำลังฮิตที่เด็กรู้จักนะครับมาเปิดให้นักเรียนฟัง และให้นักเรียนได้ทายชื่อศิลปิน และชื่อเพลงจากเพลงที่นักเรียนได้ฟังนะครับ หากนักเรียนคนใดทายถูกเนี่ยจะได้รับสติกเกอร์สะสมเพื่อแลกคะแนนนะครับ เป็นตัวกระตุ้นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ให้กับนักเรียนนะครับหลังจากนั้นนะครับครูก็จะใช้คำถามถามนักเรียนเพื่อเชื่อมโยงไปสู่กิจกรรมการเรียนการสอนที่กำลังจะเรียนในขั้นต่อไปนะครับ ถามในเรื่องของเพลง เพราะการจะสอนในคาบนี้เราจะสอนในเรื่องของ music จะเรียนรู้ในเรื่องของ music นะครับขั้นที่2นะครับขั้น Presentation เป็นขั้นของการนำเสนอเนื้อหาสาระ ในขั้นนี้นะครับก็อย่างที่กล่าวในต้นคลิปนะครับ บอกว่าจะใช้สื่อก็คือใช้เสียงของ native speaker นะครับมาช่วยนักเรียนออกเสียงฝึกออกเสียง โดยสื่อเนี่ยเราจะใช้สื่อในรูปแบบของ PowerPoint นะครับ ครูก็จะนำเสนอคำศัพท์ และเปิดคลิปเสียงที่เป็นเสียงของ native speaker ให้นักเรียนได้ฝึกอ่านตามนะครับ อ่านซ้ำๆซ้ำๆนะครับ นักเรียนคนใดอ่านยังไม่ได้ครูก็จะให้อ่านซ้ำอ่านซ้ำจนกว่านักเรียนจะสามารถออกเสียงได้อย่างถูกต้องและคล่องแคล่วมั่นใจครับ เมื่ออ่านออกเสียงได้เสร็จแล้วเนี่ยครูก็จะนำเสนอในเรื่องของโครงสร้างประโยคนะครับ โดยการใช้ WH question คือคำถามนะครับคำถามก็คือ What kind of music do you like นะครับ ประโยคนี้เราจะใช้ฝึกกันในคาบนี้นะครับ ในบทเรียนนี้นะครับ ครูก็จะพานักเรียนออกเสียง นักเรียนก็จะออกเสียงตาม จากนั้นนักเรียนก็จะฝึกออกเสียงนะครับ ร่วมกัน ครูสุ่มนักเรียนออกมาออกเสียงให้นักเรียนฟัง ใช้ภาษาให้นักเรียนในชั้นเรียนฟังนะครับและจากนั้นครูจะทบทวนบทเรียนนะครับ ทบทวนคำศัพท์ โดยจะเปิดเพลงให้นักเรียนฟัง และให้นักเรียนบอกชนิดของเพลง เพลงนั้นว่าเป็นเพลงชนิดใด โดยเปิดเพลงตามคำศัพท์ที่เราได้เรียนไปนะครับ ขั้นที่ 3 ขั้น practice เป็นขั้นลงมือปฏิบัติและก็ฝึกฝนนะครับขั้นนี้เนี่ยนักเรียนจะได้ทำ worksheet นะครับหรือใบงานนะครับ จับคู่ภาพกับคำศัพท์ เป็นการเน้นในเรื่องของคำศัพท์อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะปัญหาของเราเนี่ยคือนักเรียนไม่สามารถจำคำศัพท์ได้เลยครับ เรียนไปลืมเรียนไปลืม ดังนั้นในทุกๆขั้นนะครับ เราจะมีการเน้นย้ำในเรื่องคำศัพท์เอามา remind อยู่เสมอเอามาให้นักเรียนได้ฝึกอีกรอบ ฝึกอีกรอบ ฝึกไปเรื่อยๆ จนเกิดความมั่นใจนะครับ นักเรียนทำใบงานเสร็จนะครับ ครูจะให้นักเรียนตรวจคำตอบความถูกต้องร่วมกันนะครับ โดยการแลกเปลี่ยนกันนะครับ ตรวจเช็คด้วยกันนะครับ ตรงนี้จะทำให้นักเรียนเนี่ยได้มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับ เมื่อนักเรียนตรวจสอบร่วมกันเสร็จแล้ว ครูจะช่วยนักเรียนตรวจสอบร่วมกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อเช็คความถูกต้องของคำตอบนะครับ ที่นักเรียนได้ทำไปนะครับ เป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีให้กับครูและนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยการเรียนแบบนี้จะทำให้ครูนักเรียนไม่เคอะเขินต่อกันนะครับ เหมือนการละลายพฤติกรรมนะครับ ครูได้ช่วยนักเรียน นักเรียนก็มีการออกความคิดเห็นให้กับครูเช่นกันครับ ขั้นที่ 4 นะครับ ขั้น production นะครับ เป็นขั้นของการนำไปใช้และบูรณาการ กิจกรรมขั้นนี้เนี่ยครูนะครับได้เตรียมในส่วนของกิจกรรม Class Survey ตรงนี้แหละครับ นักเรียนจะได้เรียนรู้แบบ Active Learning นะครับ จะได้ใช้ประโยคที่เรียนมาเสมือนการใช้จริงในชีวิตประจำวัน โดยกิจกรรมนี้นะครับ ครูจะให้นักเรียนถามคำถามที่ได้เรียนมานะครับ กับเพื่อนๆในห้องโดยการ walk around การเดินรอบห้อง ถามเพื่อนจำนวน 8 คนนะครับ ใช้คำศัพท์คำถามที่เรียนมานะครับ ถามเพื่อนๆนะครับในห้อง 8 คนนะครับ เมื่อถามแล้วเนี่ยนักเรียนคนใดที่ถามเสร็จก่อนนะครับ จะได้รับสติกเกอร์นะครับ สะสมเพื่อแลกรางวัลอีกนะครับ เป็นการกระตุ้นให้นักเรียนทำกิจกรรมนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ จากวิดีโอจะสังเกตได้ว่านะครับ นักเรียนเนี่ยมีความมุ่งมั่นนะครับ ที่จะร่วมกิจกรรมทำให้เสร็จสำเร็จนะครับ เพื่อที่จะได้รับรางวัลเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นนะครับ ซึ่งนอกเหนือจากที่ได้เล่นกิจกรรมแล้วเนี่ยนักเรียนยังมีความสุขสนุกสนานไปกับกิจกรรมนั้นด้วยนะครับ ได้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับ ขั้นที่ 5 นะครับ ขั้น wrap up คือขั้นสรุปผลนะครับ กระผมจะสรุปผลโดยการใช้คำถามนะครับคำถามเกี่ยวกับบทเรียนที่ได้เรียนมานะครับ อย่างเช่นคำถาม What did you learn today? What word we used? What question we used for today? อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็จะถามให้นักเรียนคิดย้อนกลับไปถึงบทเรียนที่ผ่านมานะครับ ที่เราเรียนไปในต้นชั่วโมง ว่าเรียนเรื่องอะไรคำศัพท์อะไรประโยคอะไรนะครับ ก็จะถามอาจจะถามเป็นรายบุคคล ถามที่เป็นรายบุคคล หรือถามภาพรวมในห้องนะครับ เพื่อให้นักเรียนได้ช่วยกันตอบคำถาม สังเกตในวิดีโอนักเรียนก็จะสามารถตอบคำถามได้นะครับ ว่าเรียนอะไรไปบ้างคำศัพท์อะไรแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งการจัดการเรียนรู้นะครับ แบบที่กระผมได้กล่าวไปข้างต้นเนี่ยก็ประสบผลสำเร็จนะครับ ซึ่งนักเรียนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจนะครับ มีการสื่อสาร มีการใช้คำศัพท์นะครับ จากการประเมินนะครับทั้ง 3 ด้านนะครับ นักเรียนได้ระดับดีขึ้นไป 100%นะครับ ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ การจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้นะครับกระผมก็มีความภาคภูมิใจนะครับที่ได้เห็นนักเรียนสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับเกม และได้รับความรู้นะครับในภาษาอังกฤษด้วยนะครับสำหรับเนื้อหาสาระที่กระผมได้กล่าวไปข้างต้นนะครับ หากผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้กระผมนายอลงกรณ์ระวังชัยสงฆ์นะครับ ก็กราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติรับชมวิดีโอนี้นะครับ ขอบพระคุณครับ